ในวันนี้นะครับก็เป็นการสร้างประวัติศาสตร์วงการ wakeboard ในประเทศไทยนะครับเพราะว่าเราได้จัดการแข่งขันที่เป็นWorld Championship ครั้งแรกในประเทศไทยนะครับที่เราใช้ชื่อว่า Thailand Wake Park World Championship 2020 นะครับก็เป็นการแข่งขันนะครับที่เดิมแล้วเนี่ยเราตั้งใจที่จะเชิญนักแข่งระดับโลกจากทั่วโลกมาแข่งกันนะแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้ไม่สามารถที่จะมีนักกีฬาต่างชาติเดินทางเข้ามาได้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเรายังเดินหน้าสร้างประวัติศาสตร์นะครับที่จะยกมาตรฐานวงการ wakeboard ของเราให้เป็นระดับโลกนะครับด้วยการที่ระดมนักแข่งในประเทศเองนะครับผมพูดถึงไม่ใช่เฉพาะคนไทยแต่จะมีชาวต่างชาติมีฝรั่งที่อยู่ในประเทศไทยนะที่เล่นเป็นระดับแชมป์โลกนะครับก็มาร่วมการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงของการแข่งขันการพัฒนา wakeboard วันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่เราสามารถที่จะจัดในระดับโลกได้นะครับแล้วก็จะเป็นจุดเริ่มต้นหลายๆอย่างนะครับที่เราสร้างมาตรฐานเอาไว้อย่างการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยรอบคัดเลือกเราใช้ระบบออนไลน์เข้ามานะครับซึ่งก็เป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกของวงการ wakeboard โลกเหมือนกันนะครับที่มีการตัดสินผ่านออนไลน์แล้วก็มีการให้ผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้ร่วมโหวตผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับประมาณ 20% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างกระแสแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับโดยเฉพาะจากน้องๆผู้ปกครองเองนะครับก็ได้ไว้ใจลูกหลานนะครับให้หันมาเล่นกีฬา wakeboard ซึ่งต่อไป wakeboard เนี่ยจะมีความสำคัญยิ่งขึ้นอีกนะครับเพราะว่าเรามีในการแข่งขันระดับชาติแล้วเรามีแข่งในซีเกมนะครับต่อไปเนี่ยผมเชื่อนะครับว่าเราจะมีการแข่งขัน wakeboard ในโอลิมปิกในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการต่อยอดความสำเร็จของนักกีฬาไทยเนี่ยโดยเฉพาะน้องๆของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะยังอายุน้อยๆอยู่นะครับผมเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยน้องๆเหล่านี้ที่มาแข่งในรายการนี้เนี่ยจะสามารถที่จะก้าวไปเป็นตัวแทนประเทศไทยในการแข่งในระดับนานาชาติได้อย่างเนี้ยอายุ9ขวบนะฮะใช่ไหม
12ครับ
12 แล้วนะครับ12 อย่างเงี้ยยังมีอนาคตนะอาจจะไปเห็นเขานะครับแสดงความสามารถเนี่ยในระดับโลกนะครับในการแข่งขันชิงแชมป์โลกในการแข่งขันระดับโอลิมปิกได้นะครับแล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับโดยการ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยก็มุ่งมั่นนะครับที่จะส่งเสริมกีฬาทางเลือกนะครับกีฬาที่เราสามารถที่จะไประดับโลกได้เนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะมวยไม่ใช่มีเฉพาะเทควันโดเท่านั้นนะครับแต่เด็กของเราเนี่ยมีความสามารถอย่างเช่น wakeboard นะครับซึ่งอยู่ในกระแสความนิยมสูงของวัยรุ่นนะครับเราสามารถที่จะพัฒนาเด็กเหล่านี้นะครับเป็นระดับโลกได้นะครับแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีความเหมาะสมอย่างยิ่งเลยในการเก็บตัวฝึกซ้อม wakeboard ด้วยจะเห็นว่านักกีฬาระดับแชมป์โลกเนี่ยที่เป็นต่างชาติเนี่ยเมื่อสถานการณ์โควิด -19 เกิดขึ้นเนี่ยเขาอยู่เมืองไทยยาวเลยนะครับเขาสามารถที่จะซ้อมได้ตลอดทั้งปีนะครับผิดกับประเทศที่เป็นประเทศหนาวเนี่ยเขาอาจจะต้องหยุดซ้อมในช่วงที่มีความหนาวอากาศหนาวเนี่ยครับก็แสดงว่าประเทศไทยพร้อมที่จะเป็นทั้งศูนย์ฝึกนะครับศูนย์เก็บตัวและศูนย์การแข่งขันด้วยครับก็อยากที่จะยืนยันนะครับว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็จะสนับสนุนกีฬานะครับ ทุกๆอย่างทุกๆประเภทนะครับโดยเฉพาะกีฬาเวกบอร์ดนะครับที่เป็นกีฬาที่เป็นทางเลือกใหม่นะครับเป็นกีฬาที่มีสีสันมีความตื่นเต้นนะครับแล้วก็นักกีฬาเรามีศักยภาพนะครับก็อยากที่จะเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนนะครับในการที่จะลองดูนะครับว่าลูกหลานของท่านเนี่ยสามารถที่จะมาเล่นกีฬาและสามารถที่จะก้าวไปเป็นนักกีฬาทีมชาติเป็นระดับนานาชาติได้และก็รวมถึงการ turn pro นะครับเป็นอาชีพได้ด้วยนะครับอย่างเวกบอร์ดเนี่ยเป็นพื้นฐานที่ดีในการเล่นกีฬาหลายๆ อย่างด้วยนะครับเรื่องเจ็ตสกีเรื่องอะไรต่างๆซึ่งเรามีอาชีพหมดแล้วนะครับนักกีฬาเวกบอร์ดวันหนึ่งอาจจะเป็นนักกีฬาเจ็ตสกีเป็นนักกีฬาที่ไปสู่นักกีฬาอย่างอื่นได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างชื่อเสียงสร้างครอบครัวที่มีรายได้นะครับสร้างเศรษฐกิจได้ด้วยครับ
กับการรวมตัวของกลุ่มพวกเรานะคะ มาจากการประกวดค่ะ
ค่ะ
เป็นการประกวดที่ชื่อว่า Miss Tourism World Thailand ค่ะ ก็จะเฟ้นหาทูตประจำจังหวัดทั้งหมด
อ่า
77 จังหวัดเลยค่ะ เป็นภาพรวมของประเทศไทยเลยค่ะ
มาจากจังหวัดอะไรกันบ้างครับ
อย่างฟ้านะคะมาจากจังหวัดบึงกาฬค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นจังหวัดพิจิตรค่ะ
อ่า
แล้วก็ฉะเชิงเทราค่ะ มุกดาหารค่ะ ใช่ส่วนฝั่งนี้นะคะ
ของเบลล่าพัทลุงค่ะ
ของหนูสุพรรณบุรีค่ะ
น้ำเพชรมาจากจังหวัดเลยค่ะ บิวมาจากจังหวัดจันทบุรีค่ะ
หน้าที่ของน้องต้องทำอะไรกันบ้าง
พวกเราเนี่ยก็ต้องประชาสัมพันธ์กับกกทค่ะ แล้วก็ไปร่วมงานทางกีฬาด้วย เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงตอนนี้ค่ะ เพราะว่าช่วงตอนนี้โควิดก็ทั้งโลกก็ประสบปัญหานี้ด้วยกันค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นภารกิจหลักของเราเลยค่ะ ที่จะประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆ หรือว่าการท่องเที่ยวแล้วก็การกีฬาเนี่ยให้เติบโตขึ้นในทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยค่ะสำหรับงานในวันนี้นะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาค่ะ เพราะว่าสถานที่เนี่ยไม่ไกลจากกรุงเทพเลยอยู่แค่บางบอนเท่านั้นเองมาร่วมเชียร์มาร่วมเป็นกำลังใจ เพราะว่านักแข่งของประเทศไทยเราเนี่ยเก่งๆแล้วก็มีความสามารถทุกคนเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนเลยที่มีการจัดกิจกรรมดีๆนี้เกิดขึ้นค่ะ